สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fanboys New Update กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่เรานั้นได้ไปเห็นมา ซึ่งมีคนเห็นและเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยนะครับกับคลิปนี้ ซึ่งเราก็เลยจะเอาคลิปนี้มาพูดให้ทุกคนได้ฟังกันครับ โดยคลิปนี้กลายเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่ง เมื่อแจ็คสันหวัง เผื่อใครที่ไม่รู้จักนะครับ แจ็คสันหวังเป็นนักร้องที่อยู่ในวงบอยแบนด์เกาหลีชื่อดังอย่าง ก็อตเซเว่น ที่อยู่วงเดียวกันกับแบมแบมที่เป็นคนไทยด้วยครับ หรือหลายคนอาจจะผ่านตากับแจ็คสันหวังในโฆษณากาแฟยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งในคลิปนะครับ เราก็จะเห็นตัวของแจ็คสันเองที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ของไทย ซึ่งเหตุผลที่ทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัล ก็เป็นเพราะทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้รู้สึกทั้งงง และก็ช็อกกับคนไทยมาก งงว่าทำไมคนไทยถึงให้พื้นที่กับศิลปิน ทำไมคนไทยถึงไม่เข้าใกล้ คนไทยดูไม่แม้แต่ที่จะเดินเข้าไปประชิดตัวกับศิลปินคนนี้เลย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่คนไทยเราไม่เข้าไปทักหรือวุ่นวายกับศิลปิน ซึ่งแน่นอนครับว่าคนไทยหลายคนในบริเวณนั้นน่าจะได้แต่ส่งสายตาและแอบยิ้มในใจ แต่ถ้าเราดูตามคลิปแล้ว น่าจะมีคนติดตามมาแค่คนเดียวเองนะครับ ถือว่าแจ็คสันหวังนั้นไว้ใจคนไทยมากๆเลย ซึ่งสิ่งนี้ทำให้แจ็คสันเองก็ได้เอาไปพูดกับรายการรายการหนึ่ง เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เราจะค่อยๆเล่าและฟังไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาเริ่มจากการเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันก่อนเลยนะครับ คลิปนี้ถูกถ่ายบนรถไฟฟ้า บี ที เอส ของไทย ขณะที่แจ็คสันหวังกำลังกลับโรงแรมที่ตัวเองพักอยู่ โดยการที่เขานั้นมาไทยครั้งนี้ก็ได้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย และเป็นกันเองกับคนไทยมาก โดยแจ็คสันหวังนั้นได้ใส่เสื้อยืดสีดำ ใส่หมวกสีดำ ถ้าไม่ใช่แฟนคลับตัวยง หรือคนที่สังเกตมากๆ ก็อาจจะทำให้ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคนนี้คือแจ็คสัน แล้วแถมยังไม่พาการ์ดมาดูแลด้วยเยอะๆอีกต่างหาก แต่ออร่าความหล่อก็ทำให้แฟนๆที่ขึ้นรถไฟฟ้าขบวนเดียวกันจำได้ แต่ถึงแม้จะมีแฟนๆจำนวนไม่น้อยที่รู้ว่าเขาคือแจ็คสันหวัง แต่ทุกคนก็ให้พื้นที่กับศิลปินมาก ไม่มีการกรูเข้าไป ไม่มีการแตะตัว หรือทำให้เขานั้นรู้สึกอึดอัดแต่อย่างใด โดยโมเมนต์ที่ทำให้แจ็คสันหวังดูประหลาดใจนะครับ จากคลิปแจ็คสันค่อนข้างที่จะแปลกใจ เพราะตามปกติแล้วถ้าตัวศิลปินนั้นเดินไปที่ไหน จะต้องมีแฟนคลับเดินตามกันตลอด ซึ่งพอมาเป็นที่ไทยแล้ว อาจคาดว่าคนไทยอาจจะเดินเข้ามาขอถ่ายรูปกันเยอะ แต่กลายเป็นว่าคนในขบวนรถไฟฟ้า ขบวนนั้นทั้งหมด ยืนห่างกันแต่พอดีพอดี ไม่มีใครที่เข้าหา เบียดศิลปินเลย คนไทยนี่ให้เกียรติดีมากๆเลยนะครับ ถึงขั้นมีคอมเมนต์จากแฟนต่างชาตินะครับที่บอกเอาไว้ว่า นี่แหละคือเหตุผลที่ศิลปินชอบมาที่ไทย เพราะมันทำให้เขานั้นรู้สึกปลอดภัยและสบายใจที่สุด ต่อมาเราจะมาอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทยกันบ้างนะครับที่มีต่อคลิปนี้ คอมเมนต์แรกแซวกันอย่างน่ารักน่ารักว่า จริงๆแล้วคนไทยรู้แหละว่าเนี่ยคือแจ็คสันหวัง แต่ไม่กล้าเข้าไปเพราะกลัวว่าจะเสียมารยาท อีกคนบอกว่า ถ้าเป็นฉัน ฉันก็ไม่รุม แต่แอบมองแบบห่างๆ แต่ว่ามองตลอดแน่นอนค่ะ มีอีกคอมเมนต์อินเตอร์นะครับบอกว่า ไทยคือประเทศที่ศิลปินรู้สึกปลอดภัยที่สุด แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า คนไทยส่วนใหญ่ให้เกียรติศิลปินมาก เว้นระยะห่าง ไม่เข้าใกล้ศิลปินเด็ดขาด แต่ก็จะคอยมองแบบชื่นชมไกลๆ และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกเอาไว้ว่า พูดเลยนะ คนไทยนี่แหละนิสัยดีและสุภาพ มีมารยาทที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย และเพราะอะไรคนไทยถึงไม่รุมล่ะ จริงๆแล้วเวลาเจอศิลปินระดับโลกแบบนี้ คนไทยก็จะรู้สึกตื่นเต้นไม่ใช่น้อย แต่คนไทยส่วนใหญ่จะให้ความเกรงใจเป็นอันดับแรก ไม่อยากรบกวนช่วงเวลาพักผ่อนของศิลปิน ไม่อยากทำให้เขานั้นไม่สบายใจ ยิ่งเป็นแจ็คสันหวังที่แฟนคลับไทยรักมากๆ ก็ไม่อยากรุกล้ำพื้นที่ของเขา ซึ่งจากเหตุการณ์ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ในครั้งนี้ทำให้แจ็คสันได้เอาไปให้สัมภาษณ์กับรายการรายการหนึ่งนะครับ โดยมีเนื้อหาว่า ตอนที่ได้มาไทยก็ทำแต่งาน ยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตเลย เมื่อวานนี้ได้ออกไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส และเดินกลับโรงแรม เขารู้สึกว่ามันคือช่วงเวลา สามสิบ นาทีที่ได้ปลดปล่อยมาก รู้สึกเป็นอิสระ โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกปลื้มใจมากๆเลยนะครับ ที่วันนั้นคนไทยเว้นระยะห่างกับศิลปิน ทำให้เขานั้นรู้สึกสบายใจ ที่จะขึ้นรถไฟฟ้าแบบชิลๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสิ่งที่เราได้เอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ สะท้อนให้เห็นถึงหนึ่งในเสน่ห์ของประเทศไทย นั่นก็คือคนไทยให้เกียรติและน่ารักมากๆเลยนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย